ร่วมงานคิดยังไงกับคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันค่ะว่าตัวคุณคือใครนะคะ Four of Wands นะคะ Two of Cups อ่ะใบสุดท้ายค่ะ Temperance ค่ะ ตัวคุณเองนะคะอาจจะเป็นคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะ อาจจะเป็นคนที่ย้ายมานะคะ หรือว่ามีการเอ่ออยู่ในที่ที่แบบมาแล้วสร้างความเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะทำงานในสายโรงแรมท่องเที่ยวนะคะ หรืออาหารเครื่องดื่มนะคะ หรืออ่าการพัฒนาตัวเองต่างๆได้นะคะ ตัวคุณนะคะ เพื่อนร่วมงานคิดยังไงกับคุณ เรามาดูหน้าไพ่กันค่ะ The Moon Five of Pentacles น้อยใจเหรอ Seven of Wands นะ Pentacle The World นะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่อะเพื่อนร่วมงานคนที่คุณถามถึงนะคะ เขาเองอาจจะเป็นคนที่อ่าเป็นคนธาตุดินพฤษภกันมังกร หรือธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะ หรือจะเป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็เป็นไปได้ ดูเป็นคนที่อาจจะมีปัญหาด้านการเงิน หรือว่าในอีกมุมหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นคุณค่าของตัวเอง หรือจะเป็นการดีวาลูคนอื่นก็ได้ค่ะ มองคนอื่นว่าเป็นเอ่อเป็นเป็นคู่แข่ง แล้วก็พยายามที่จะเอ่อลดคุณค่าของคนอื่นนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาทำอะค่ะเขาคือเหมือนหวังดี เรียกว่าหวังดีประสงค์ร้ายดีไหมคือเขาพยายามกดคนอื่น เพื่อให้ตัวเองอะดูเหมือนว่าเติบโตมากขึ้น เพื่อให้ตัวเองเติบโตไปอีกระดับหนึ่ง แล้วจะทำยังไงกับคนคนแบบนี้ดีคะ King of Swords Four of Swords Eight of Swords อืม เด็กขึ้นมา Page of Cup นะคะ แต่มองว่าคนที่มาเจอคลิปนี้ค่ะ สิ่งที่คุณควรจะทำนะคะ คืออ่าปรึกษาผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าในอีกมุมนึงค่ะ คือทำตัวให้เป็นผู้ใหญ่ที่น่านับถือทำด้วยหลักการและเหตุผลนะคะ แล้วก็ในอีกมุมนึงค่ะ Four of Swords นะคะ คือพักก่อนหรือว่าไม่ต้องไปคิดเรื่องเขาในอีกมุมนึงอะค่ะ Eight of Swords การที่คุณนิ่งเฉยอาจจะทำให้เขาแบบอึดอัดมากๆนะคะ แล้วก็เด็กขึ้นมา คือจบๆมันไปค่ะ บางทีอะเรื่องบางเรื่องเราอาจจะแบบเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนความคิดไม่ได้ เราแค่ให้ guideline ในสิ่งที่ดี แล้วก็สิ่งใบอีกใบหนึ่งนะคะ ที่ขึ้นมาคือ Page of Pentacles คือให้โอกาสเขาอะค่ะ แต่มองว่าเห็นคุณค่าของเขาบ้าง หรือว่าชมเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันอาจจะทำให้เขาดีขึ้นได้นะคะ แนะนำอะไรให้สำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้คะ Two of Pentacles ค่ะ Ace of Swords เนี่ยเพจเอ่อตัวของเอ่อ King of Wands Three of Wands Four of Wands ค่ะลูกตามมองว่าสิ่งที่ไพ่บอกนะคะ คือคุณนะคะไม่ควรไปใส่ใจกับเขาค่ะ ตัวของ Two of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่ตีสองหน้านะ หรือว่าเป็น